เพราะงั้นเขาจะใช้น้ำกันโดยลักษณะที่ต้องมีคุณค่าสูงส่งเรียกว่าสงกรานต์หรือ รดน้ำดำหัวเป็นภาษาไทยๆก็ว่ารดน้ำดำหัว นะซึ่งเป็นสำนวนที่สูงส่งรดน้ำดำหัวเนี่ยเอาน้ำไปรดผู้ใหญ่ผู้ที่สมควร
ศีรษะ
ยกย่องเชิดชูเป็นการแสดงความเคารพ กตัญญูกตเวทีเอาสิ่งที่หายากในขณะนั้นคือน้ำเอาไปคนละจอกคนละขัน ไม่ได้เอามาสาดโครมก็เมื่อเมื่อโครมแล้วก็เอามาเล่นกันเสียหายฉิบหายวายป่วงหมด ไม่ใช่ เอาไปอย่างประหยัด เอาไปอย่างคนละขันคนละจอก แต่แรกก็เอาไปรดอย่างเคารพแสดงความคารวะความระลึกถึง
งดสาดน้ำสงกรานต์ปาร์ตี้โคม
นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะความเคารพความนับถือความ กตัญญูกตเวทีอะไรต่างๆนะเท่านั้น และผู้ที่จะได้รับการ รดน้ำนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ควรเคารพเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ควรเคารพเป็นผู้ที่ ในสังคมหรือในตระกูลเราก็ตาม อย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่สเปสปะใครก็สาดส่งโอ้แล้วดีไม่ดีสาดเล่น จกปรกเลอะเทอะ ลามกอนาจารไปอีกด้วยไอ้นี่มันบานปลายที่เป็นเรื่องเลวไหลเลวทรามไปแล้ว